สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารวมโค้ดให้ทุกคนดูนะครับของเกม Sunny นี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งจะเปิดเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นตั้งแต่เริ่มแรกให้ทุกคนดูเลยนะครับผมว่าตอนที่เราสมัครใหม่มานั้นมันจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็ผมชื่อเป็นโค้ดละกัน มาก็มันก็จะให้สุ่มสองครั้งเหมือนกับเกมวันพีชอันนั้นที่เราเล่นเลยนะครับ ไม่สุ่มสองครั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะให้เราไปลงดันนะครับอันนี้จริงๆมันจะบังคับลงประมาณ แปดดันนะผมจำไม่ผิดแต่ว่าเราใช้เส้นทางลัดกดออกมาก่อนได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมันจะให้เราบังคับ skill หนึ่งที่นี่ ลูฟี่ปล่อย skill ไป ก็กดไปด่านที่สองนะครับก็จะสามารถที่จะกดคูณสองได้ กดคูณสองแล้วก็ auto นี่เรียบร้อยเดี๋ยวไปด่านที่สองเราก็กดออกนะครับพอถึงด่านนี้ มาเรากดคูณสามนะครับเราจะกดออกตอนที่เราอยู่ด่านที่ สองทับสอง นะครับอันนี้ หนึ่งทับสอง ยังกดออกไม่ได้ สองทับสอง ปุ๊บนามิปล่อย skill นะครับกด นี่ข้างบนซ้ายมือสังเกตว่ามันจะมีจุดที่เมนูเพิ่มเข้ามาตรงซ้ายมือนะครับให้กดออกทันทีเลยก็เป็นทางลัดในการออกมาเติมโค้ดนะครับตอนนี้เพชรเรามีอยู่แค่ห้าสิบนะครับของในตัวละครในในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรเลยเนาะเดี๋ยวผมจะมาไล่เติมโค้ดนะครับผมการเติมโค้ดให้กดที่ที่โปรไฟล์ซ้ายมือข้างบนนะครับที่เป็นรูปลูฟี่นะครับผมก็คือโปรไฟล์ในเกมเรากดจิ้มหนึ่งที่แล้วก็ ถ้าใครที่เป็นเวอร์ชันไทยนะครับก็จะมีคำว่าแลกโค้ดแต่ถ้าเป็นตัวของอังกฤษอ่ะก็จะมีคำว่าโค้ดนะครับผมอยู่อันล่างสุดเหมือนกันเลยกดแลกโค้ดนะครับผมใส่ไว้เลยผม copy มาเรียบร้อยนะครับวางโค้ดแรก ปั๊บในโหโค้ดแรกเราก็ได้ สามพัน เพชรสิบล้านแล้วก็กล่องในกล่องเลือกเรือนะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปท้ายคลิปแล้วกันอ่าโค้ดที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยก็โค้ดที่สองต่อนะครับนี่โค้ดที่สองปั๊บได้เป็นลูฟี่นะครับ หนึ่งพัน เพชร ห้าแสน แล้วก็ค้อนสีฟ้าไว้อัพตัวละครด้วยสามสิบเศษนะครับผม มาโค้ดที่สามกันต่อ อันเดิมปะเนี่ยไออันนี้ได้ Sanji นะครับผมอันนี้ก็เป็นโค้ดเล็กๆน้อยๆมาโค้ดต่อไปนะครับโค้ดต่อไปเราก็จะได้เป็นปั๊บ Sengoku แล้วก็กล่องอัพตัวละครขอบสีแดงนะครับ Sengoku นี่ก็เป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับผม มาต่อไปกันเลย โค้ดต่อไปก็ใน Kuzan ใหม่นะครับ Kuzan ใหม่กับหินเลเวลสี่ก็โหถือว่าตัวละครดีๆทั้งสองตัวเลยนะครับผม ต่อไปกันเลยอันนี้ได้เป็นปั๊บ อันนี้ก็ได้สามารถกล่องนี้เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะเอาตัวละครไหนก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปแล้วกันเนาะ นี้ได้เป็นปั๊บห้าร้อยเพชรกับห้าล้านแล้วก็กล่องเรือแบบระดับแรกนะครับ แล้วก็พวกต่อไปนี้ก็จะเน้นพวกที่จะได้เป็นนี่ประมาณเป็นแบบเงินเพชรแล้วก็แต้มที่จะเอาไปแลกอาวุธนะครับ ปั๊บต่อไปก็จะเป็นนี่สามร้อยเหมือนเดิมเป๊ะกับอันเมื่อกี้เลย มันจะมีสามร้อย สามร้อยแล้วก็จะเป็นหกร้อยนะครับอันนี้หกร้อยยังสามร้อยอยู่ก็เดี๋ยวอีกสองอันก็จะเป็นหกร้อยกับไอหกร้อยเพชรกับหกร้อยแต้มอาวุธเนาะ นี่มาแล้วครับผมหกร้อยเพชรหกร้อยแต้มแล้วก็หกร้อย เค ก็คือหกแสนเนาะ นี่เหมือนกันเลยหกร้อยเพชรกับหกแสน ปั๊บอ้าวมีแล้วก็ได้ที่หมุนด้วยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราไปหมุนกันว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าเนาะ อันนี้ได้เป็นอ๋อแต้มแรก ในร้านค้ากับแต้มแรกตัวละครทั่วไป อันนี้ผมก็ไม่ได้เติมนานนะครับผมเติมทีก็ลุ้นด้วยว่ามันจะได้เป็นอะไรโหเพชร สองพัน กับแต้มอาวุธ สองพัน เลยเว้ย มาโค้ดสุดท้ายของเรานะครับนี่กล่องอัพขอบสีม่วงแล้วก็ขอบอัพก็อัพเป็นขอบสีส้มนะครับซึ่งตอนนี้ ผมเติมไปได้เพชรทั้งหมดมาประมาณ แปดพันหกร้อย นะครับผมยังไม่ได้แบบรับของ login อะไรต่างๆตอนนี้มันก็มีแจกค่อนข้างเยอะนะครับทั้งกิจกรรมใช้เพชรอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้นะครับเดี๋ยวตัวละครเซตโต้คือตัวโกงมากๆมันจะเข้ามาในกิจกรรมใช้เพชรอยู่ค่อยใช้ตอนนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปครับคนเมื่อกี้จะมีกล่องเรืออ่ะเรือนี้ผมแนะนำนะครับผมมันจะมีเรือของในตัวของแฮนค็อกแล้วก็เรือหนวดขาวแล้วก็เรือชังคูดอ่ะผมแนะนำให้เอาเป็นเรือของแฮนค็อกนะครับมันจะมีความสามารถเรื่องต้านทานสถานะต่างๆนะครับผมทีมเราจะไม่โดน stun ไม่โดนแบบ skill ต่างๆที่แบบส่งผลเสียต่อทีมเรานั่นเองแค่เลเวลหนึ่งก็ต้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนกล่องเลือกตัวละครนี้ถ้าเบื้องต้นทีมเรานะครับตอนนี้มันให้ Sengoku กับคูซันมาแล้วเราจะเล่นเป็นตัว heal อย่างทาฟาก้ารอหรือคูซันอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสองตัวนี้มันจะเป็นใช้ในระยะยาวนะครับส่วนตัวผมผมจะเอาเป็นรอนะครับเพราะว่ารอก็ใช้ในระดับยาวๆเลยนะครับผมอยู่ในทีมได้ตลอดเลยอันนี้ก็เป็นกล่องเลือกเรือเรือลำนี้ผมจะเอาเป็น จินเบนะครับเพื่อที่จะเร่ง speed ความเร็วส่วนรายละเอียดของเรือต่างๆสามารถรับชมคลิปได้ในช่องนะครับผมก็มีทำรายละเอียดไว้หมดเรียบร้อยแล้วเนาะ กล่องเลเวลสี่นี้จะเป็นการสุ่มที่จะได้หินมาหนึ่งเม็ดนะครับภายในหกเม็ดหกเม็ดนี้ผมจะสุ่มเลยสองกล่องผมขอให้เป็นหินสีเหลืองสักเม็ดจะดีใจมากเลยปั๊บโอ้โหได้ critical สองเม็ด เพิ่ม critical แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เปิดได้รับชุดสีม่วงนะครับอัพขอบอันนี้ก็เป็นสีส้ม อันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ มากล่องอันนี้คืออ๋อสี่สิบเศษอ๋อเป็นตัวละครทั่วไปเอาเป็นผมเอาเป็นแคนดี้ไว้ก็ได้แต่ว่ามันต้องมีแปดสิบเศษนะถึงจะเสกถึงจะอัญเชิญตัวละครออกมาได้นะครับผมมาใช้งานแต่ว่าสี่สิบก็เอาไว้ก่อน มาการที่จะไปเปิดตัวละครนะครับกดตรงรูปสมอเรือขวามือโจรสลัดอันแรกเลย นี่ผมจะเปิด มีคู่ซันใหม่นะครับ Sengoku ทาฟาก้ารอที่เราเลือกมาจากกล่องนะครับผมแล้วก็ลูฟี่จากโค้ด ชอปเปอร์จาก login Sanji เอสจากโค้ดนะครับผมก็นี่เราได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเลยนะครับผมก็ตัวหลักๆทั้งนั้น Sengoku รออย่างเงี้ยคู่ซันทานน้ำแข็งในตัวใหม่นี่ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนเรือ เรือผมอันนี้เรือจินเบครับเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีเอ้ยเพิ่มตีเร็วให้กับเพื่อนๆในทีมนะครับผมก็คือตัวละครทุกตัวจะตีเร็วขึ้นปล่อย skill เร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนเรือนี้เนี่ยจะสามารถที่จะตอนปล่อย skill จะฟื้นฟูเปอร์เซ็นต์เลือดและก็จะป้องกันสถานะผิดปกติทุกอย่างนะครับอันนี้โคตรจะดีเลยแค่เลเวลหนึ่งก็ต้านไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่โดนอะไรทั้งสิ้นเลยโคตรขี้โกงเลยนะ ก็นี้ผมเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นทาฟาก้ารอนะครับแจ่มดีแล้วก็เอาเรือของแฮนค็อกมายืนข้างหน้าใน อย่างแจ่มนะครับก็ถ้าเล่นใหม่ก็เล่นเป็นประมาณนี้ส่วนบาร์สุ่มผมแนะนำว่าไม่ต้องสุ่มนะครับรอเวลามันนับถอยหลังเราจะเปิดฟรีได้ทุกวันจะได้รับตัวละครชัวร์ๆเลยคือสองดาวนะครับผมมีโอกาสได้สามดาวด้วยคือได้รับฟรีทุกวัน แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าใครได้ใช้เปิดเพชรไปอ่ะไอตัวนั้นมันก็จะหายไปของฟรีก็จะหายนะครับ มาประมาณนี้เรื่องโค้ดได้มาทั้งหมด แปดพันเก้าร้อย ตัวละครก็มีตัวดีๆให้ใช้มีเรือมีตัวละครนะครับโอ้โหสายฟรีเล่นใหม่นี้ก็โคตรสบายเลย Sengoku ตีเฉยๆโดนทุกตัวนะครับผมอัพเลเวลเลเวลตัวละครจะขึ้นตามเลเวลตัวหลักของเรานะครับไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเต็มๆได้เหมือนกับเกมวันพีชอันนั้นที่เราเล่นเนาะอันนี้ก็ได้แค่เป็นโหใส่หิน critical เม็ดหนึ่งไว้ นี่ได้แค่เป็นเลเวลเท่านี้นะครับการที่จะปลดล็อก skill ก็ต้องอัพขอบให้มันอันนี้ผมได้เป็น Sengoku มาเดี๋ยวมาดู Sengoku ตีนะครับถอดก่อนถอดก่อนพวกนี้ มา Sengoku ก็ตีโดนทุกตัวนะครับผมโดนตีเนี่ยตายสาม นี่ถ้าเราออกมาหาตัวละครก่อนเราก็จะลงพวกดันอันนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเราไม่กดออกตรงนั้นเราก็จะโดนบังคับอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณด่านที่ หนึ่งขีดแปด นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ยาวๆไปอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นการรวมโค้ดและดูสรุปข้อมูลเทคนิคเบื้องต้นให้เล็กๆน้อยๆเผื่อมีคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านั้นอยากดูรายละเอียดของอะไรประมาณไหนตอนนี้เกม One Piece Sunny นี้ผมค่อนข้างที่จะทำมานานแล้วนะครับผมมีรายละเอียดต่างๆในช่องเลยเดี๋ยวจะทำอัปเดตเป็นคลิปใหม่ๆให้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรืออะไรต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ก็ มันจะเน้นที่การกิจกรรมใช้เพชรเพื่อที่จะเอาตัวละครดีๆมาใช้นะครับ มันจะไม่เหมือนเกมวันพีชที่เราเล่นสุ่มกันก็คือสุ่มดวงดีก็ได้ตัวโหด แต่ว่าเกมนี้ต้องเก็บเพชรเพื่อที่จะมาเอาตัวโหดๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ